ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม DGN1 นะครับเป็นช่องน้องใหม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับเราจะมารีวิวอันดับ1ของเซิร์ฟ254 กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมก็อาจจะทำได้ไม่ดีนักนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเราไปเริ่มกันที่พลังนะครับ อันดับนะครับ อันดับพลังตอนนี้ก็คืออันดับ1นะครับพลังอยู่ที่ 4,100,000 นะครับ ห่างจากที่2ประมาณ 500,000 นะครับผม อันดับคนอื่นๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวละครสุดแกร่งนะครับก็คืออาชูราคาบุโตะนะครับ ตอนนี้มีพลัง1 ล้านนะครับผม อันดับอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวละครนะครับ ขาด2ตัวนะครับนั่นคือเมลสกานะครับ แล้วก็กระบองเหล็กนะครับผม ไปต่อกันเลยนะครับไปกันดูที่บ้านนะครับจะไม่ขอเปิด figure ให้ดูนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ เราไปดูกันที่คอกันบ้างนะครับ สำหรับคอนะครับก็จะมีเด็กเวล5นะครับจีนัสเวล5ราชาทะเลเวล5บัคคุซันเวล4จีนอสเวล3นะครับ ประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ตัวละครกันบ้างนะครับผม สำหรับตัวละครทีมดันพลังตอนนี้ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นทีมดันพลังนะครับไม่ใช่ทีม PVP ก็จัดไว้อย่างนี้นะครับ ก็มีด้วง6ดาวนะครับ3ดาวม่วง ด้วงก็ใกล้จะ7ดาวแล้วนะครับผม ดาวม่วงก็อัพไว้ประมาณนี้นะครับ แผนทักษะนะครับอัพไว้3ขั้นแล้วนะครับ ก็ใส่แผนทักษะตามนี้เลยนะครับผม นี่เลยประมาณนี้เลยต่อไปกาโร่นะครับผม5ดาว3 ดาวม่วงนะครับ
ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ก็นี่เลยตามนี้ เปิดทักษะไว้2ขั้นนะครับผมใส่แผนทักษะก็ตามนี้เลย ตัวเฮ้ยผมขออภัยครับลืมเปิดการ์ดให้ดูนะครับ เราไปดูกันที่การ์ดนะครับ ก็คือ เกาะอาชูล่า3ดาวนะครับ ตาด้วง5ดาวนะครับ ตามังกร5ดาวนะครับผม สำหรับอุปกรณ์นะครับใส่เซตสูตรนะครับ HP แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับการ์ด buff นะครับเน้น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ
ああ、期待してるぜ。
กาโร่นะครับ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ก็นี่เลย ตามนี้นะครับ ดูใหม่อีกทีนะครับผม ดูกันที่การ์ดบ้างนะครับสำหรับการ์ดก็ประมาณนี้ใส่เซตนักโทษโจมตีความไวนะครับ เน้นความไวครับ สำหรับการ์ด buff นะครับ ใช้โจมตีทั้งหมดนะครับผม
さあ、俺の生に刺激を与えてくれ。
ตัวต่อไปนะครับ โบลอสนะครับ
そのために来たんだ。
ก็นี่เลย ประมาณนี้ดาวม่วงนะครับ5ดาวแล้วก็2ดาวม่วงนะครับ นี่เลยเอาไปประมาณนี้นะแล้วแผ่นทักษะเปิดไว้2แผ่นนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นทักษะ2นะครับ อันนี้การ์ดนะครับเกาะโบลอส4ดาวนะครับแล้วก็ใส่เซตป่าเถื่อนโจมตีความไวนะครับ การ์ด buff เน้นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผม
俺には普段
ตัวต่อไป
怪人駆除の依頼が殺到している。
แฟลชประกายแสงนะครับ
暇なお前と一緒にするな。
ก็5ดาว2ดาวม่วงนะครับผม ก็เปิดแผ่นทักษะไว้2นะครับ2ขั้นนะครับผม ยังไม่ได้ใส่แผ่นทักษะเพิ่มนะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทักษะนะดูกันที่การ์ดนะครับใช้โล่ระดับ S4 ดาวนะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์เน้นโจมตีความไวไม่เน้นเซตครับ แล้วก็การ์ด buff นะครับเน้นโจมตีนะครับ
こいつら協調性なさそうだ。
ตอนนี้เท่าที่หาได้มีโจมตีชิ้นเดียวนะครับ ซอมบี้แมนนะครับยังไม่ค่อยปั้นเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับทักษะเปิดขั้นเดียวนะครับ
あなたの意見が聞きたいな。
สำหรับ ดักชายนะครับ5ดาวนะครับ1ดาวม่วงนะครับทักษะเปิดประมาณนี้เลย เราอัพดาวได้เราก็อัพเลยนะครับเราใช้ชิ้นส่วนแรกเอาเลยนะครับผม
みんなが俺の肉体を見ている。
นี่ ก็ได้2 ดาวม่วงแล้วนะครับผม
見ている。
ดักชายเรา
俺は強者しか認めねえ。
ก็มานี้นะครับอะตอมิกนะครับเรารีไปแล้วไม่ได้ใช้แล้วนะครับเปิดไว้2ขั้นนะครับสำหรับทักษะ เป็นอะตอมิกดาบ3ดาวนะครับผม อุปกรณ์ใส่จิปาถะครับ
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
ตามแต่ที่มีเพราะไม่ได้ปั้นแล้วนะครับ โกลิบาสครับทีมปีศาจนะครับ ก็ใกล้จะ5ดาวแล้ว สำหรับโกลิบาส ก็ตามนี้เลย แผ่นทักษะเปิดมา1ขั้นนะครับผม การ์ดนะครับอาวุธโกลิบาส4ดาวนะครับผม สำหรับอุปกรณ์นะครับเน้นโจมตีความไวนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้เลย การ์ด buff นะครับก็ใส่เท่าที่มีครับ
何それ、くだらないな。
สำหรับจักรพรรดิเด็กนะครับเราไม่ใช้ข้อจักรพรรดิเด็กแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ปั้นต่อนะครับ
肩こりが取れたぜ。それにしても、なまっとるわ。
แล้วปู่บังนะครับก็4ดาวนะครับ1ดาวม่วงนะครับซิลเวอร์แฟง เปิดยังไม่ได้เปิดทักษะนะครับผม
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれたワクチンマンだ。
ยังไม่ค่อยได้ปั้นสุดเลยนะครับ ฟ็อกซี่แมนนะครับก็เปิดประมาณนี้เลยนะครับ5ดาวนะครับ2ดาวม่วงนะครับผม ประมาณนี้เลย ก็รีวิวตัวก็ขอเอาคร่าวๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สำหรับตัวละครทีมที่ใช้ตอนนี้ ก็เราก็ไปดูกันที่เรื่อง PVP กันบ้างนะครับผม สำหรับ PVP นะครับ ก็อันนี้อันดับ2นะครับ พลัง3ล้านเกือบ3ล้าน5นะครับผม อันนี้ทีม PVP ที่ผมใช้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะมีแฟตประกายแสงนะครับกาโร่นะครับ นี่เลยตามทีมนี้เลยเราจะให้แฟตเปิดก่อนนะครับตามด้วยกาโร่นะครับผม เราไปลองสู้กับอันดับ2กันเลยดีกว่า ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลย ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ PVP ก็จบแล้วนะครับเรามาดูกันที่ไต่เขาบ้างนะครับสำหรับทีมฮีโร่นะครับก็จัดเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เอาอะตอมิกไว้หน้าเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วนะ ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาเสริมดี นี่เลย วันนี้ไล่ตีไล่ตีนะครับ ชนะนะครับ ก็ทีม ต่อไปนะครับ เป็นทีมปีศาจนะครับ เราก็ไปสู้กับอันดับ2เลยนะครับ นี่เขาตั้งไว้อย่างนี้นะครับ
ゴーストタウンの化け物。
อ้าวเขาตั้งเอา
いい響きじゃんか。
ด้วงมากันโบลอสเรานะครับ ถ้าด้วงเราไม่ตาย เอ้ย ถ้าด้วงเขาไม่ตายโบข้างเราก็ตายนะครับผม นี่ไง ข้างเขาไม่ตาย <laughs> เราก็ตายกันหมดนะครับ ขอกดข้ามเลยนะครับ เพราะด้วงแบกครับสะท้อนตายหมดนะครับ โบลอสเราเตะเขาไม่ตายนะครับ เราก็เลยต้องตายกันเองนะครับ ครับก็สำหรับคลิปรีวิวก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มีติชมอะไรก็ ลองเม้นบอกได้นะครับผม